เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ
ASEAN Foreign Ministers Meeting.
ที่เมืองลังกาวีประเทศมาเลเซีย โดยที่ประชุมได้แสดงความพร้อมสนับสนุนวาระสำคัญของการดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนของมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด การมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและความยั่งยืน และการจัดทำแผนยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน สองพันสี่สิบห้า เพื่อให้ผู้นำอาเซียนรับรองในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ย้ำถึงความพร้อมของไทย ในการผลักดันความร่วมมือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนวาระอาเซียนสีเขียว และการบูรณาการทางเศรษฐกิจ พร้อมทั้งการแก้ไขปัญหาข้ามชาติ เช่นการหลอกละวงทางออนไลน์ยาเสพติดและหมอกควันข้ามแดนรวม ถึงสนับสนุนการส่งเสริมระบอบพหุภาคี ในภูมิภาค และการส่งเสริมมุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิก เอ โอ เอ พี ในประเด็นเมียนมาที่ประชุมได้ย้ำถึงความสำคัญของฉันทามติ ห้า ข้อในการหาทางออกของปัญหาเมียนมา โดยรัฐมนตรีมาริษ เสงี่ยมพงษ์ได้แสดงความมุ่งมั่นของไทย ในการสนับสนุนการดำเนินการตามฉันทามติ ห้า ข้อเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังได้หารือทวิภาคีกับดาโตเซรีอุตามาฮาจีโมฮัมหมัดบินฮาจีฮาซัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซีย และนายซูกิโอโนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียด้วย